สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับแม่ย่าพาแซ่บ แซ่บอยู่ไสแซ่บอยู่ร้านสามพี่น้องบางแสนสองอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นหม่องเก่าคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อฮะนี่พี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวเฮาทั้งพี่น้องทั้งอยู่ฝั่งต่างประเทศทุกประเทศทั่วโลกเด้อพี่น้องมากินมาแซ่บนำแม่ย่ามื้อนี้แม่ย่าได้อันกุ้งผัดผงกะหรี่ ย่าจ๋าเราเฮ็ดมื้อนี้แม่ย่าบ่ได้เฮ็ดเอง <laughs> ก่อนสิกินสิจวดก็อย่าลืม กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ย่าพาแซ่บนำนี้เด้อค่ะเด้อพอได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปหลายๆคลิปนำเพิ่นนะจ้ามาพี่น้องมาบัดนี้มา คือจังส่งหิวข้าว กุ้งมีแต่ตัวใหญ่พี่น้อง มื้อนี้เปลี่ยนมุม ผักเก่ามากินแซ่บๆเพื่อเก่าละ
อิ๋วยังไม่มา
ผักชีลาวก็งามงาม
คุณปู่ก็บ่มามื้อนี้
มื้อนี้กินข้าวเจ้าจักมื้อก่อน
ไม่หลุด คุณปู่ก็บ่มา
จานนี้ก็ไปจะกิน
คุณปู่ก็บ่มายามมื้อเช้า
แซ่บ
แม่แก้วน้ำน้องล่ะ
แก้วน้ำน้องให้ไปหามา
ตั้งแต่แม่บ่ทันได้เก็บอีหยังขึ้นมาเลยตั้งจาน
ย่างน้ำหลาน อยู่นำกันเป็นครอบครัวใหญ่ ย่างน้ำหลาน
อ่ะนั่งลงก่อน
อยู่เฮียนแม่ยาม มีทั้งผู้เฒ่า แม่แม่ยาวัย81 ปี มีทั้งหลาน ลูกชาย2 ขวบ แล้วก็มีน้องสาว มีพี่สาวย่าจ๋ากับย่าหลา แล้วก็ลูกชายกับลูกไผ่ แซ่บ
เลื่อนไปกินก่อน
เอ้ย ก็นะเปิดเพลงแล้วก็เต้นไป เจ๊จัง
ได้หยังกินก็กิน ไปทุกวัน ตามมีตามเกิดตามอัตภาพ ตามสภาพน้ำผม
มาดูสิ มาย่าดูสิยุงกัดหรือเปล่ามาลูกมา ไหนมาหาย่ามา มาย่าดูสิ
กุ้งผัดผงกะหรี่ทั้งสองจานละพี่น้อง
มาย่าดู ย่าดู
เอาไปซื้อเขากินแพงแพง
เมื่อสิปล่อย
ย่ายุงกัด
ผ้ามันนอนอยู่
ลองมึงดูพี่น้องเด้อ เอาผักมากินน้ำแซ่บๆ
ว้ายมาไทย
อย่างน้ำลายมันกำลังสิกินข้าว กุ้งนี่ตัวใหญ่ ผักสดนี่ เขากินข้าวกับหยังเขาสามารถกินผักได้เบิด ผักชีลาวก็งาม แต่ว่าหน้านี้ช่วงนี้มันต้องแพง บ้านแม่ย่าบ่มีแนวใดบ่ได้ซื้อ ซื้อเบิดซุอย่างพี่น้อง เพราะว่าอยู่บ้าน บ่มีหม้องปลูก
มามัมข้าวก่อนมัมข้าวก่อน
หนูมาดูกระต่ายกับเต่าลูก
ไหนลูก หลานพี่น้องหลาน เก่งๆมาสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับ หลานข่อยเป็นตาฮักบ่พี่น้อง เก่งๆครับเก่งๆครับผู้ชาย นั่นคือผู้หญิง เก่งๆครับ
มาเร็ว
แซ่บพี่น้องแซ่บ กินกุ้งผัดผงกะหรี่ กุ้งก็แซ่บปูก็แซ่บเนาะ ตัวใหญ่ กุ้งมันแก้ว กุ้งมันแก้วหัวแขนดีดี แซ่บแซ่บแซ่บ <laughs> ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เขามาติดตามรับชม ช่องแม่ย่าพาแซ่บตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเด้อค่ะ คลิปนี้อิ่มแล้วอย่าลืม
มาเร็ว
กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ย่าพาแซ่บนั่นเด้อคลิปนี้อิ่มแล้วคลิปหน้าพบกันใหม่ขอบคุณเลยสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า
หยุด